กระบะอีซูซุ ดีแม็กซ์ ขวัญใจวัยรุ่นรถยอดนิยมตลอดกาล สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube ของเรานะคะ วันนี้มาเจอกับเนเน่ คนเดิมคนดีอีกเช่นเคยนะคะ แล้วถ้าเนเน่โผล่มานะคะ ซึ่งต้องมีอะไรดีๆแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะรถด้านหลังที่จะเอามานำเสนอนะคะ นั่นก็คือรถที่วัยรุ่นถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น All New Isuzu D-Max นะคะ ปี สองพันสิบห้า เดี๋ยวเรื่องราคาเราพาไปชมรถกันก่อน แล้วเราค่อยบอกทีหลังนะคะตัวนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นแบบโครเมียม และก็นี่เลยมีโลโก้ของ Isuzu สีแดงเลยนะคะ กระจังหน้านะคะบอกเลยว่ามีช่องระบายอากาศได้ถึงสองช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนและก็ด้านล่างนะคะ สีของเรานะคะเป็นสีเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าคะรถของเราเนี่ยถ้าซื้อไปเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืนนะคะของเรากล้ารับประกันขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รีบเลยนะคะ ดูคลิปนี้จบนะคะ รีบเลยอะไปถึงในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างของ Isuzu All New D-Max คันนี้นะคะ ปกติมันจะเป็นล้อกระทะธรรมดานะคะ แต่ของเรานะคะตกแต่งให้ลูกค้าพิเศษ เพื่อเอาใจสายซิ่ง ไม่ต้องไปเสียเวลาข้างหน้าและเออว่าต้องไปเก็บตังค์เปลี่ยนแม็กไม่ต้องและของเราจัดมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กสี่ล้อ แล้วก็ยางใหม่สี่เส้นนั่นเองนะคะ ยางของเรานะคะเป็นขอบยาง อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ปีใหม่หมดเลยทั้งสี่ ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็นะคะฝาครอบเบรกนะคะ โอ้โห ตกแต่งมาให้ขนาดนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะหล่อออกจากร้านไปเลยนะคะ มาที่เราจบแน่นอน จบจริงๆนะคะอ่ะมาถึงในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ จะมีดวงเล็กๆอยู่ตรงนี้แล้วที่สำคัญนะคะ โลโก้สีแดงเหมือนกันนะคะ สาดกันมากเลยนะคะ กับตัวสีขาวของรถนะคะ แล้วก็มือดึงนะคะยังมาในส่วนของโครเมียมอีกด้วยจ้า สำหรับเชื้อเพลิงที่รองรับนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถรองรับนี่เลยนะคะดีเซลก็คือจำง่ายๆเลยว่ารถกระบะรถยนต์เนี่ยต้องเติมดีเซลแน่นอนเลยนะคะ อย่าไปเติมผิดเป็นเบนซินแล้วกันนะคะ และที่สำคัญนะคะของเรานะคะ ตกแต่งสติกเกอร์มาให้แบบน่ารัก D-Max มีมงกุฎจ้า เออ All New D-Max นะคะ สวยมากเลย ตกแต่งมาให้เป็นพิเศษเลยนะคะ และก็มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ขับจากด้านหลังเนี่ยมองเห็นเด่นชัดมากเลย เพราะว่าเอกลักษณ์ของ D-Max อ่ะเขาจะมีไฟท้ายมาตั้งแต่สมัยรุ่นนู้นไปเลยนะคะ ก็จะแบบนี้เลยนะคะ คงคอนเซปต์แบบนี้ถ้าเปลี่ยนน่ะเขาแค่เปลี่ยนแค่หน้าเออหน้าตาด้านหน้านะคะ แต่ถ้าตัวใหม่เนี่ยอันตรงเนี้ยมันจะเหลี่ยมนิดนึงนะคะ แต่พื้นฐานเลยเดิมๆของ D-Max เนี่ยเอกลักษณ์เขาแบบสวยมากจากด้านท้ายนั่นเองนะคะ และมือจับด้านหลังนะคะ ก็มาในส่วนของโครเมียม และก็มีตัวปั๊มเป็น D-Max ด้วย เออ ชอบอ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะ ของ Max Liner ด้านหลังนะคะ Max Liner Max Liner ด้านหลังของเรานะคะ ไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถใหม่สภาพเหมือนสภาพรถป้ายแดงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อรถกับเรานะคะ คุณไม่ต้องผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าตังในกระเป๋าของคุณน่ะยังมีครบเลย เออ ได้รถสภาพเกรด A แบบนี้นะคะ แล้วตังยังมีครบ ต้องมาที่นี่ที่เดียวนะคะ เสรีไทยรถสวยนะคะอ่ะของเรานะคะยังไม่พอนะคะ ยังมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ขับในตามค่ำคืน หรือว่าดึกดื่นนะคะ ก็สามารถมองเห็นไฟเบรกดวงที่สามชัดมากเลยนะคะ ไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูด้านในนะคะ เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าตัวนี้เสาอากาศนะคะนี่สามารถดึงเข้าดึงออกเก็บได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้าคะอยากฟังเพลงวิทยุคลื่นไหนนะคะกางออกดึงออกได้เลยนะคะ หรือว่าตกแต่งให้มีอีโมจิตรงนี้แบบสวยงามก็ได้แบบวัยรุ่นเขาทำกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดมาให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Isuzu Smart Cab นั่นเองเป็นแบบแคปนะคะ ก็คือตู้กับข้าวเออตู้กับข้าวมันก็จะกางออกได้ง่ายนะคะ สามารถขึ้นลงข้อดีของคันนี้เนี่ยก็คือซื้อไปไม่ต้องซื้อเก่งแน่นอนนะคะ เพราะว่าวิธีการขึ้นลงนะคะ เหมือนคนเฒ่าคนแก่เราจะพาพ่อแม่พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ไปเที่ยวนะ เปิดประตูกางออกแล้วก็ขึ้นง่ายมากเลยนะคะ นี่ขึ้นง่ายมากเลย ถ้าเกิดว่าเป็น D-Max รุ่นเก่าๆนะ มันจะเปิดแคปตรงนี้ไม่ได้นะคะ แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเปิดแคปแล้วก็สามารถขึ้นได้สะดวกสบายนะคะ หรือว่าจะพับเบาะลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ความสูงของ headroom นะคะ มันก็สูงพอประมาณแหละ เออ มันนั่งสบายนะ ไม่ใช่ว่าแบบ Smart Cab แล้วมันจะยุ่งยาก มันจะนั่งไม่ได้นะ ขยับเคลื่อนกันนะคะ ข้างหลังนะคะ สามารถนั่งได้ สี่ถึงห้า คนด้วยกัน เพราะว่า cab ตัวเนี้ยกว้างมากๆเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะ นี่ ตรงด้าน cab เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีพนักพิง เป็นแบบเออเขาเรียกว่าเป็นเบาะเหมือนกันนะ ตัวนี้สวยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะอยู่ทางหลังแคปตรงนี้เปิดมาดูท่านแทนแทนเลยนะคะ พวกแม่แรงหรือว่าพวกประแจต่างๆนะคะ เก็บไว้ข้างล่างสะดวกสบายแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมคะ วาร์ปจากด้านหลังมาดูเป็นด้านล่างกันอีกนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าโอ้โหคอนโซลหน้าเนี่ยแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นสีดำซึ่งเรียกได้ว่าดูสปอร์ตดูเท่วัยรุ่นชอบอะเอาตรงๆอะวัยรุ่นชอบนะคะ แล้วพวกสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะนี่เลย ตัวเสียบ ยู เอส บี หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ สามารถฟังเพลงได้เลยนะคะ ชาร์จแบตได้เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าคะมาในส่วนของแอร์นะคะ ตัวนี้แอร์เป็นระบบ manual นะคะ สามารถปรับได้ สี่ ระดับเลยเออแล้วลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของต่างๆนะคะ ส่วนรูตรงนี้เขาเรียกว่าที่จุดบุหรี่หรือว่าสามารถเอาหัวแปรงมาเสียบต่อแล้วก็ชาร์จแบตได้เลยนะคะ เหมือนกันเกียร์ตัวนี้นะคะเป็นระบบเกียร์ manual ห้า speed นั่นเองนะคะ ขับง่ายขับง่ายจริงๆ ถ้าเป็นของ D-Max นะคะ ช่องวางน้ำนะคะ ก็มีด้วยกันสองช่องก็มีเก๊ะให้เลือกเยอะมากเลยนะคะนี่ ข้างในตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อเอ่อชาร์จแบตได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าขาแต่ไอ้ปลั๊กตรงเนี้ยไม่สามารถฟังเพลงได้นะ จะฟังเพลงได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อมต่อกับคำว่า ยู เอส บี ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าคะภายในก็จะเป็นแบบนี้แล้วที่สำคัญนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นกระจกมือหมุนนะคะ ตัว X ของเรานะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย เลขไมล์นะคะ ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆ แค่ หนึ่งแสนเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าคะเพราะฉะนั้นนะคะ รีบมาเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปย้ำสเปคด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูรถกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเนเน่ขอย้ำสเปคเจ้าคันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น All New D-Max นะคะ เป็นแคปนะคะ สองจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบห้า ราคาของเราขายแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขอย้ำนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าคะ มีประวัติไม่มีประวัติเข้ามาสอบถามเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ หรือว่าจะมีรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมนะคะ สอบถามกันได้เลยนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด นะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้เลยนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ น้องเนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามานะคะ รถสวยๆแบบนี้รอคุณอยู่ สวัสดีค่ะ